สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกันยามมื้อแลงวันลอยกระทงนะครับพี่น้องเนาะ วันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะครับ มื้อนี้กะบ่มีหยังพี่น้องนะครับ ว่าวตัวนี้ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ เมตร 60 พี่น้องนะครับ ไปแล่นแล้วปีกมันหักครับ ดันลมนรกแตกมา บ่เป็นหยังครับ ผมก็เลยเอามาดามนะครับพี่น้อง จริงๆ ว่าวตัวนี้ปีกมันหักช่วงข้อนี่ครับ ไม้ไผ่อาจจะบ่ดีพี่น้อง ผมก็เลยดามเอาเชือกเอ็นของเชือก PE ของเบ็ดนะครับ ก็เลยเสริมทั้งสองข้างนะครับพี่น้อง ตัวนี้มาเสริมมาซื้อดอกนะครับ สิมาลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดถ้าเฮาเสริมปีกไปแล้ว จริงๆ ว่าสิเปลี่ยนทั้งปีกล่างปีกบน ปีกล่างนี่ก็มีร้าวหน่อยหนึ่ง ไม้ไผ่อาจจะบ่ดีพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสิมาแล่นให้พี่ให้น้องเบิ่งในเด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ช่วงแล่นก็บ่ไกล พอดีแล่นเลาะๆ ลานนะครับพี่น้อง แต่ว่าลมดี ลมดีพี่น้องนะ ครับผม นี่ครับ อาศัยว่าดึงดึงดึงไปเนาะ เอาเดี๋ยวมารอชมพี่น้องเนาะ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง คุณครับ เลี้ยงพอดีกับลมมา สนูก็ดังบ่แฮงพี่น้อง ลมบ่แฮง พอดีอยู่ข้างถนน เดี๋ยวสิปล่อยเชือกอีกจักหน่อยอยู่ครับผม นี่ครับเชือก ปล่อยได้น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวปล่อยอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอดีวาวกำลังสายหาลม สนูก็พอได้ยินอยู่ครับ